วิถีแห่งการใคร่ครวญปัญหาจากตำราพิชัยสงครามเจี้ยงหยวน ตำรากล่าวว่าอันการใคร่ครวญนั้นแท้จริงก็คือการคิดไตร่ตรองนั่นเอง เพราะหากคนเราไร้การใคร่ครวญและมองการไกลก็จะมีความกลุ้มใจเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ ดังนั้นการใคร่ครวญของผู้มีสติปัญญาจะไม่พ้นจากขอบเขตอำนาจของตนเอง การคิดก็คือการคิดแผนการที่เหมาะสม การไตร่ตรองนั้นก็คือการไตร่ตรองอุบายของงานที่รับผิดชอบ เมื่อไม่ได้อยู่ในตำแหน่งก็จะไม่คิดแผนของตำแหน่งนั้น เมื่อไม่ได้รับผิดชอบงานก็จะไม่ไตร่ตรองซึ่งอุบายของงานนั้น เรื่องใหญ่เกิดจากความยาก เรื่องเล็กเกิดจากความง่าย ดังนั้นหากต้องการคิดซึ่งผลดีก็ควรไตร่ตรองซึ่งผลเสียด้วย หากคิดถึงความสำเร็จก็ควรไตร่ตรองซึ่งผลแห่งความพ่ายแพ้ด้วย แท่นสูง9ชั้นก็ยังมีวันพังทลาย ดังนั้นผู้ที่แหงนหน้ามองฟ้าก็จงอย่าได้ละเลยการมองต่ำ ผู้ที่มองไปข้างหน้าก็จงอย่าได้ละเลยการเหลียวหลัง ด้วยเพราะอันตรายเกิดจากความสงบ ความตายเกิดจากความอยู่รอด ความวุ่นวายเกิดจากความสันติสุข ดังนั้นผู้ชาญฉลาดมองจุดเล็กก็จะสามารถร่วงรู้ซึ่งปัญหาใหญ่ ดูที่จุดเริ่มต้นก็จะสามารถคาดการณ์ซึ่งผลปลาย หากเป็นได้ดังนี้พยันอันตรายทั้งปวงก็จะไม่เกิดขึ้น ทั้งนี้เป็นเพราะผลแห่งการใคร่ครวญนั่นเอง